พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าคันสิเที่ยวทางเวิงให้หาห่มบังหัว คันสิเที่ยวทางไกลไถถงให้มีพร้อมคันสิไปทางหน้าให้หาทิ้งบังใหญ่ ตักน้ำไว้เต็มบังจังค่อยไป ทิ้งว่าไว้บังใหญ่คือตัวเฮาวัฏสงสารนั้นใหญ่ยาวข้าวเยิน กองบุญสร้างกุศลแห่คิดทำทางหน้าพุ่นพันยังกวางกลัวหลัง ศีลนั่นเป็นห่มกังคันยู่ใหญ่บังหัว ท่านนั่นเป็นเสบียงใส่ถงให้มีพร้อมแม่นสิไก่เหย้าเยินภาวนาตักน้ำใส่ไก่ปันใดกับบ่ยานทิ้งบังได้เติมเต็มพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดี เมธีนักปราชญ์ราษฎรอันเป็นที่เคารพรักทุกๆท่านครับมื้อนี้กระผมชุมพร นามบุดดีครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามขายรถตามสภาพ หากินตามกันเยิ่มครับพี่น้องวันนี้ผมก็มานำเสนอรถไถคูโบต้านะครับเป็นรุ่น L3408 นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 2551 นะครับมีเล่มเอกสารครบ นะครับ ยางหน้า 90% นะครับยางหน้าไม่ นะครับยางหลัง 50-60% นะครับบ่มีแตกมีห้าวนะครับแต่ว่า ดอกบ่หลายนะครับแต่ก็ยังใส่ได้อยู่ นะครับพี่น้องนะครับผานพ่วนนะครับผานหลังเป็นใบ22ใบหลายนะครับ ผานก็งามอยู่ครับพร้อมใส่นะครับคันนี้พร้อมใช้นะครับเครื่องดีเกียร์ดี นะครับ ยางหลัง ไม่สวยนะครับแต่ไม่มีรอยแตกนะครับยังใช้งานปกติ นี่เปลี่ยนซีลให้แล้วนะครับเปลี่ยนซีลล้อให้แล้ว <coughs> อ่ะมิวสิกมาลองรถให้ดู ไม่ผุนะครับ ราคาอยู่ที่ 130,000 บาทนะครับ 130,000 บาทครับพี่น้องเอกสารครบเลยครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำเนี่ยนะครับ ท่อเป็นท่อซิ่งนะครับ ท่อแต่งนะครับ ท่อแต่ง 130,000 บาทเด้อพี่น้องครับ ยางหน้าเต็มร้อยนะครับ ยางหน้าดี ยางหลัง บ่บันไดนะครับแต่ก็ยังใช้ได้ครับ เกียร์เพิ่นแปลงเป็นสองขาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้มันติดอยู่เกียร์ให้ตัว เครื่องดีครับท่อเปียดๆเลยครับพี่น้อง ท่อเปียดๆ บ่หอนนะครับ ไม่หอน พร้อมใส่ครับ 130,000 ครับพี่น้อง ทดลองโฟร์วีล โฟร์วีลใช้งานได้ปกตินะครับ หลังคามีแตกจักหน่อยนะครับ หลังคามีแตก ครับ ราคาอยู่ที่ 130,000 บาทนะครับ เบิ่งน้ำเบิ่งในครับพี่น้อง หางบ่กระตุกนะครับ ท่อเป็นท่อซิ่งนะครับ เครื่องดีครับ เกียร์ก็โอเคครับพี่น้อง เพียงแต่ว่าตัวนั้นมันหลวมหน่อยนึงนะครับ ขาเกียร์ มันแบ่งมาให้แล้ว ไฟหน้าติดหลอดหนึ่ง อ่ะ พี่น้องสนใจก็โทรมาหากันครับ 062-825-5750 นะครับ 062-825-5750 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตามสู่ผู้ทุกคนนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง หาเงินหาคำมันๆ ให้ได้เหลืออยู่เหลือกิน เหลือใช้เต็มถุงอะยะเงินคำก็ได้ เอา โชคๆ มันๆ ครับพี่น้อง ร่ำๆ รวยๆ สู่คนครับผม สวัสดีครับ